หลังจากที่รัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายโดยศบค ได้ประกาศกำหนดมาตรการใหม่เข้าประเทศทางอากาศและทางบกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศทางบกมี สิบเจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดเลย นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว จันทบุรี ตราด ตาก กาญจนบุรี ระนอง สงขลา นราธิวาส ยะลา สตูล ซึ่งมีชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้าน และยังรออีก สอง ด่านคือจังหวัดน่านกับอุบลราชธานีทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า จังหวัดอุบลราชธานีเราอยู่ในระยะที่สองของศบค มีการขับเคลื่อนในการเปิดด่านอย่างถาวรอยู่ สองถึงสาม ระยะ สำหรับระยะที่หนึ่งมี สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกัน ในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นระยะที่สอง ซึ่งขณะนี้อยู่ช่วงของการหาข้อมูลเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณา คณะกรรมการโรคติดต่อ กรรมการศูนย์สั่งการชายแดนคาดว่าจะประชุมได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ หลังจากที่ได้ทำการประชุมมีมติเรียบร้อยแล้ว และกำหนดมาตรการในการดูแลเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือความมั่นคงเรียบร้อยแล้วจะส่งข้อมูลไปที่ศบคของมหาดไทย เพื่อจะเสนอศบคใหญ่ให้อนุมัติเป็นระยะที่สองต่อไป ซึ่งมีแนวโน้มว่าภายในไม่เกิน สาม สัปดาห์จะส่งเรื่องกลับไปที่ส่วนกลางได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางเทศบาลและผู้ประกอบการจากการสอบถามแล้วเห็นว่ามีความพร้อม เพียงแต่ว่าต้องกำหนดมาตรการที่มีความชัดเจนว่าใครจะต้องทำอะไรอย่างไรในการที่จะป้องกันโรคติดต่อ การดูแลความมั่นคง และจะเป็นรายละเอียดมาตรการเพื่อเอาเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อกับศูนย์สั่งการชายแดน
ของอุบลเนี่ยเราอยู่ในระยะที่สองของศบคนะครับศบคเขามีการขับเคลื่อนการเปิดด่าน ถาวรเนี่ยอยู่ สองสาม ระยะนะครับระยะที่หนึ่งเนี่ยมีสิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับซึ่งก็มี ข้อมูลต่างๆที่เขาได้เปิดเปิดไปแล้วนะครับสิบเจ็ดจังหวัด ในจังหวัดอุบลราชธานีของเราเป็นระยะที่สองซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลและ นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อและกรรมการศูนย์สั่งการชายแดนนะครับซึ่ง คาดว่าคงประชุมได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่เราประชุมแล้วมีมติเรียบร้อยแล้วเนี่ยกำหนดมาตรการในการดูแลเรื่อง การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วหรือว่าความมั่นคงแล้วเนี่ย เราก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปที่ศบคของมหาดไทยนะครับเพื่อที่จะเสนอศบคใหญ่เพื่ออนุมัติเป็นระยะที่สองต่อไปก็คงเร็วๆนี้แหละครับผมคิดว่าภายในสักไม่เกินสามสัปดาห์ก็น่าน่าจะ ส่งเรื่องกลับเข้าไปที่ส่วนกลางได้ครับตามที่ผมได้สอบถามทั้งทุกส่วนราชการแล้วก็ทางผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย เห็นว่ามีความพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องกำหนดเป็นมาตรการที่มีความชัดเจนว่าใครจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับในการที่จะป้องกันโรคติดต่อด้วยในการที่จะดูแลเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ จะต้องเขียนเป็นมาตรการขึ้นมาแล้วก็เอาเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อกับศูนย์สั่งการชายแดนนะครับเพื่อเป็นมติแล้วก็ส่งรายละเอียดทั้งหมดไปที่ส่วนกลางครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เองนะในมาตรการเองก็ถือว่าเป็นการที่เริ่มต้น
นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีในนามตัวแทนภาคเอกชนได้มีการระดมความคิดและซักถามความต้องการ
นะครับในเรื่องมาตรการต่างๆแม้แต่ ไทยพาสเองก็แล้วแต่นะฮะที่คนที่เข้าสู่ประเทศไทยนะฮะต้องมีประกันเรื่องการลงทะเบียนนะครับซึ่งทางการเองก็จะรับ
การเปิดด่านผ่านแดนถาวรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
คนที่เข้ามานะฮะเงินที่จะ
และส่งเสริมด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคเอกชนมีความต้องการให้ทางรัฐบาลพิจารณาเปิดด่านชายแดนทางบกเช่นเดียวกับพื้นที่
กลับเข้ามานะ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องหารือกับทาง ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยก็อาจที่จะทดสอบ มาตรการ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตนะครับ
สิบเจ็ดจังหวัดสามสิบเอ็ดด่าน
มีการเข้าไปในประเทศนะฮะเข้าไปท่องเที่ยวแล้วหรือว่า
ที่มีมติเห็นชอบการเปิดด่านจากรัฐบาลแล้วนั้น
แล้วก็จะมีมาตรการต่างๆที่จะเปิดรถ
จึงมีการขออนุมัติพิจารณาเปิดด่านผ่านถาวรดังกล่าวเพื่อสร้างโอกาสทางการค้าชายแดนไทย
ให้บริการ คล่องตัวและสะดวก
สปป.ลาว และกัมพูชาซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดในภาพรวมสำหรับภาคเอกชนที่ได้ทำการค้าขายสินค้า หนึ่ง ปีจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท หนึ่ง เดือนจะอยู่ที่ สองพัน ล้านบาท เฉพาะที่ด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางหอการค้าเห็นว่ามีความพร้อมเพราะมีการค้าขายเป็นปกติอยู่แล้ว สำหรับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่หยุดมานาน วันนี้พร้อมที่จะเริ่มทำการเดินหน้าในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะเรามีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเมล็ดกาแฟที่สามารถนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ดีอยู่แล้ว ซึ่งเชื่อว่าในหลายๆหน่วยงานมีความพร้อมที่จะร่วมกันขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจไปด้วยกัน
ในนามของผู้ประกอบการนะครับสถานประกอบการเรามีความพร้อมมากเพราะตลอดระยะเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมานะครับที่ด่านชายแดนทางสปป.ลาวและก็ด่านทางปากแซงปิดไปนะฮะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่นะฮะหรือ local business นะฮะ ได้ปิดตัวไปนะครับณวันนี้นะฮะอย่างแรกก็คือผู้ประกอบการในพื้นที่ในช่องเม็กก็จะมีการ ขับเคลื่อนมีการฟื้นตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างที่สองคือเรื่องของการท่องเที่ยวนี่คือเป็นหัวใจสำคัญในสิ่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีและก็ฝั่งสปป.ลาวเพราะอุบลราชธานีของเรามี ศูนย์การค้านะครับมี สิ่งต่างๆที่คนลาวเข้ามานะครับใช้บริการและเช่นกันนะฮะคนไทยเองก็ไปเที่ยวธรรมชาตินะครับที่ทางลาวใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกต่างๆธรรมชาติที่สวยงามนะครับและสุดท้ายเองคือเรื่องของการสาธารณสุขนะครับเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเข้ามาใช้บริการนะครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐเองก็แล้วแต่นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับที่ด่านชายแดนช่องเม็กนะครับที่เห็นมูลค่านะครับการค้าขายปีหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทและแนวโน้มในปีนี้นะฮะก็จะสูงขึ้นไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับแต่ว่านั่นก็คือการค้าขายของสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะพลังงานต่างๆน้ำมันหรือว่า ไฟฟ้าที่เรา ใช้ใช้สอยกันนะฮะแต่ว่า พื้นที่เองนะฮะ local business ก็ไม่รับ อานิสงส์ในสิ่งนี้แต่ถ้ามีการเปิดด่านขึ้นมาเชื่อว่านะครับช่องเม็กเองฝั่งวังเต่าทั้งสีทางทาง ทางฝั่งสปป.ลาวจะได้รับ การพัฒนาและก็มีกลับมาเหมือนเดิมก่อนที่สถานการณ์โควิดที่จะเข้ามาครับ